สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ MA Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดแห่งปี 2025 ที่หลายคนรอคอยกับดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่พัฒนาขึ้นจากรุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัด รถกระบะปี 2025 รุ่นนี้ไม่เพียงแต่เน้นเรื่องความแกร่ง แต่ยังรวมถึงความสะดวกสบายและความปลอดภัยระดับสูงที่ตอบโจทย์ทั้งงานหนักและการใช้งานในชีวิตประจำวัน มาเริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลยครับ รถกระบะ 2025 รุ่นนี้มาพร้อมกับไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ DRL ที่ดูโดดเด่นทันสมัยกระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูแข็งแกร่งและดุดันมากยิ่งขึ้น เสริมความเป็นรถสายลุยด้วยกันชนหน้าขนาดใหญ่ พร้อมแผ่นกันกระแทกที่ช่วยป้องกันในเวลาขับลุยทางออฟโรด ตัวถังมีเส้นสายที่คมชัดดูมีมิติโดยเฉพาะในรุ่นท็อปจะมาพร้อมล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วที่ดูเท่และมั่นคงมากยิ่งขึ้น ด้านข้างมีการเพิ่มเส้นสายที่ให้ความรู้สึกสปอร์ต พร้อมกระจกมองข้างแบบพับไฟฟ้าและมีไฟเลี้ยวในตัว ส่วนด้านท้ายรถไฟท้าย LED แบบใหม่มีลวดลายกราฟิกที่ทันสมัย เพิ่มความโดดเด่นในเวลากลางคืน ฝาท้ายสามารถเปิดปิดได้อย่างนุ่มนวลด้วยระบบผ่อนแรง และในบางรุ่นยังมีระบบเปิดฝาท้ายด้วยรีโมทอีกด้วย พื้นที่กระบะด้านหลังกว้างขวาง และมีซับแรงกระแทก ช่วยเพิ่มความทนทานเมื่อต้องบรรทุกของหนัก เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสารจะพบกับการออกแบบที่เน้นความสะดวกสบายและความทันสมัย เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง ให้สัมผัสนุ่มนวลและในรุ่นสูงสุดจะเป็นเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้า พร้อมระบบปรับอุณหภูมิทั้งอุ่นและเย็น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต มีปุ่มควบคุมการทำงานต่างๆ ทั้งเครื่องเสียงโทรศัพท์และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ คอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด 10 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงลำโพง 6-8 ตัว แล้วแต่รุ่นเพิ่มประสบการณ์การขับขี่ให้เพลิดเพลินยิ่งขึ้น ด้านหลังผู้โดยสารยังมีช่องแอร์แยก และช่อง USB สำหรับชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ในเรื่องของสมรรถนะรถกระบะปี 2025 รุ่นนี้มีเครื่องยนต์ให้เลือกทั้งแบบดีเซลเทอร์โบ 2.4 ลิตร และรุ่นใหม่เบนซินเทอร์โบ 2.0 ลิตร ที่ให้แรงม้าเพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อน ระบบเกียร์มีทั้งแบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ที่ปรับจูนมาให้ตอบสนองได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ 2 ล้อและ 4 ล้อพร้อมระบบล็อกเฟืองท้ายที่ช่วยให้การขับขี่ในเส้นทางทุรกันดารมั่นใจยิ่งขึ้น ระบบกันสะเทือนได้รับการปรับปรุงใหม่ โดยใช้โช้คอัพที่มีสมรรถนะสูงช่วยซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยมทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางออฟโรด เสริมด้วยระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชันที่ทำงานได้อย่างแม่นยำ ในด้านความปลอดภัยรถกระบะ 2025 รุ่นนี้ให้มาอย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบเบรก ABS EBD ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน กล้องรอบคัน 360 องศาเซ็นเซอร์รอบคัน และระบบช่วยจอดอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตา และระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติที่ทำงานแม่นยำในความเร็วต่ำ ราคาของรถกระบะ 2025 รุ่นนี้เริ่มต้นประมาณ 750,000 บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและอาจสูงถึง 1,200,000 บาทในรุ่นท็อปขึ้นอยู่กับออปชั่นและระบบขับเคลื่อนที่เลือก ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับผู้ที่มองหารถกระบะที่ครบเครื่องในทุกด้าน สรุปแล้ว